สวัสดี FC นะคะ วันนี้เป็นวันพระ ก็เลยซื้อของมาไหว้พระนะคะ แล้วอยู่ๆนะคะ ก็มีตัวเลขนะคะ ออกนี่นะคะ ตัวเลขชัดมากนะคะ อันนี้เป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ก็ช่วยดูนะคะ บุญวาสนาไม่เท่าเทียมกันนะคะ นางเห็น7นี้นะคะ เลข7อันนี้เลข6อันนี้เลข4นะคะ อันนี้แอดเห็น7 6 4นะคะ เห็นเหมือนกันไหมคะ อันนี้เป็นแนวทางนะคะ สนับสนุนรัฐบาลนะคะ ก็เห็นว่ามันชัดนะคะ แปลกนะคะ อันนี้ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ มันขึ้นมาเองนะคะ นี่นะคะ FC เห็นตัวไหนก็เม้นมาได้นะคะ อันนี้นะคะ7 6 4อันนี้แอดนะคะ แอดเห็นตัวนี้นะคะ ขอบอกก่อนนะคะ บุญวาสนาไม่เท่ากันนะคะ บางที FC อาจจะเห็น3ตัวตรงๆ เห็นนอกจากแอดก็ได้นะคะ อาจจะมองเห็นไม่เหมือนแอดนะคะ แต่แอดนี้มองเห็น7 6อันนี้นะคะ7อันนี้6อันนี้4นะคะ ถ้ากลับด้านมางี้นะคะ ก็เป็นแอดมองเห็นเป็นว่า74นะคะ74นะคะ74นี่นะคะ74อันนี้เลข7นะคะอันนี้เลข4นะคะแอดเห็นนะคะ อันนี้เลข7อันนี้เลข4แล้วก็มองอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้